ชาวเกมเมอร์ด้วยเนาะวันนี้เราก็จะมาอัดคลิปกันโอ้โฆษณาอีกแล้วเราโอเคเริ่มกันเลยเนาะ อันนี้ก็ต้องกดไปเนาะนี่เขาจะถามบางคลิปว่าพี่ครับทำไมไม่ ตัดต่อในโทรศัพท์เลย พื้นที่พี่ก็มีเนาะอันนี้บอกเลยครับโทรศัพท์ผมอะโทรศัพท์ อ๋อ คนดูไม่รู้หรอกนะโทรศัพท์ผมอะพื้นที่เต็มแล้วโหลดเกมไม่ได้มาก ตอนนี้สะสมได้ประมาณหกร้อยกิกะไบต์ อันนี้ก็จะเป็นเทคที่ยาวที่สุดไม่รู้จะลืมอัดหรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ที่เรารู้ว่าจะต้องอัดให้น้องๆฟังเนาะ อันนี้ไม่รู้ชาวเกมเมอร์อันนี้ชาวเกมเมอร์ดูออกหรือเปล่าภาพมันอาจจะไม่ดีเพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ในการอัดเนาะ ภาพมันก็จะเบลอๆนิดหน่อย บอกเลยว่าคลิปนี้มันต้องยาวแน่โอ้ยติดบั๊กติดบั๊ก ผมอาจจะเล่นไม่เก่งเนาะพ่อเล่นในคอม อันนี้ต้องดูให้น้องๆด้วยห้ามพูดคำหยาบเนาะ อันนี้ก็จบแล้วนะครับอันนี้ก็อันนี้กดไม่ไปเลยเนาะ อ่านี่ก็คือหน้าปกหลักผมน่าจะอัดไปหนึ่งนาทีเต็มอ่ะ อ่าแล้วเราก็จะมาพูดคุยเรื่องอาวุธกันเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานสักเท่าไหร่เนาะงั้นเราจะมาซื้ออาวุธกันเนาะ บางทีภาพมันก็อาจจะสั่นนะครับ ใครที่เป็นหนุ่มแล้วก็อย่ามาดูเนาะคลิปนี้นะ เออ part ต่อไปผมจะอัดเกมอะไรดีครับอ๋อพักเมาส์หมออ๋อผมจะอัดเกมซอฟต์แวร์ซึ่งผมเล่นไปนานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนาะ ผมก็จะอัดเกมซอฟต์แวร์เนาะอันนี้ผมเล่นในคอมเนาะแค่นี้นะครับบ๊ายบาย โอเคเนาะชาวเกมเมอร์บอยเฟนทุกคน รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับบ๊ายบาย